เหมือนอย่างเรื่องที่จะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้ สมณเณรอรหันต์ นะที่เปิ้นทำตานเปิ้นทำบุญเนี่ย เพราะหันคุณค่าของการได้เกิดมาในชีวิตจาติหนึ่งเป็นมนุษย์ นะเป็นบุญ ให้ไปเกิดเป็นลูกเศรษฐีกันนะ เรื่องเป็นอย่างใด เรื่องก็มีอย่างอี้ว่า ในสมัยพุทธกาล พระสารีบุตรนี่เปิ้นเป็นอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้า มีความกรุณาที่จะมาโผดมหาเสนพราหมณ์ เพราะความปรารถนาที่จะให้พราหมณ์ตั้นได้อริยทรัพย์คือทรัพย์อันประเสริฐติดตัวไปในสังสารวัฏ พระสารีบุตรเปิ้นก็ไปบิณฑบาตที่หน้าบ้านของพราหมณ์นี่ ทีนี้พราหมณ์เปิ้นก็หันสารีบุตรเถระเจ้าก็คิดว่าโอ้ทรัพย์สมบัติในบ้านของเฮาบ่มีหยังนี่ จะเอาหยังมาดาครัวเครื่องทายธรรมอันหยังจะเอาไปใส่บาตรพระนี่ก็มีนี่ เออก็เลยมากล้าออกบ้านนะหมอบอยู่ในปุ่นวะ หมอบอยู่ในบ้านปุ่น พระเถระเจ้าก็มาถึงวันนะพราหมณ์นี่ก็โอ้เฮามีหยังมาใส่บาตรเนี่ย เออก็หมอบอยู่ในบ้าน มาวันหนึ่ง พระเถระเจ้าสารีบุตรเถระเจ้าเปิ้นก็ไปที่บ้านของพราหมณ์นี่แถม บังเอิญเจ้าวันนั้นท่านผู้ฟัง พราหมณ์นี่ก็ได้เข้าป่าญาติมาถาดหนึ่ง นะแล้วก็ผ้าเนื้อหยาบมาผืน ทันทีที่หันพระสารีบุตรเปิ้นบิณฑบาตผ่านมาเปิ้นก็เกิดว่าโอ้บัดเดี๋ยวนี้ บัดเดี๋ยวนี้ครัวกินครัวตานเขาก็มีในมือนี่แล้ว เนาะ ของตานเขาก็มีแล้ว แล้วเขาก็มีศรัทธาเต็มที่ตัวแล้วก็มีเนื้อนาบุญมาอยู่ชื่อหน้าเขานี่แหละมาอยู่ตรงหน้าเขาเนี่ย อันนี้เขาจะถวาย เขาจะถวายเข้าปายาตนี่นะ เอาถวายพระเถระในวันเนี้ย ทีนี้พราหมณ์ก็นิมนต์ นิมนต์ครับนิมนต์ครับนี่เนาะ นิมนต์นี่ พระสารีบุตรเพิ่นก็รับบาตรถวาย พราหมณ์นี่ก็ถวายเข้าลงไปในบาตร อู้บอกกอง เข้าลุดมือไปแล้วปีติมันเกิดมันบอกบ่ถูกนะญาติโยม ที่บ่เคยใส่บาตรก็ลองลองใส่ผ่อนเนอะ แต่ใส่จะไปซักแต่ว่าใส่บาตรได้นะน้อมจิตของเรานะ ให้ละเอียดขึ้นไปดีๆจากที่เราจับของนะกำหนดนะกำหนดจากที่เราจับของแล้วก็หย่อนลงในบาตรนะ ป่าสภาวะตัวเนี้ยคนบัดทำบ่ฮู้นะญาติโยมเนาะเออ พราหมณ์นี่ก็เหมือนด้วยกันปีติเกิด ขณะที่พราหมณ์ถวายเข้าได้เกิ่งหนึ่ง เอาเกิ่งเดียวก็ปะพระสารีบุตรว่าปิดบาตรปิดฝาบาตรปิดบาตร พราหมณ์ก็ว่าโหจะไปฟังไปไปฟังปิดเนี่ยอย่างอ่ะพระคุณเจ้าเนาะ ได้อนุเคราะห์ผมกาไอ้เนาะ ท่านอย่าได้อนุเคราะห์ผมเพียงจาตินี้เลยขออนุเคราะห์ผมไปถึงจาติหน้าปุณกำเตอะเนาะ นะทีนี้เขาก็ถวายจนหมดถาดนั่นเลย อืมแล้วก็เอาผ้าผืนหนึ่งเอาถวาย ตั้งแต่วันนั้นพราหมณ์ก็เพียรพยายามนึกถึงบุญที่ตัวเองทำนะ ที่ตัวเองได้เนี่ยได้ทำ หมู่เฮาญาติโยมก็เหมือนเดียวกันอะอย่างที่เฮาทำไปผ่านไปเฮือตวยตามระลึกนึก ไม่ใช่เฮือไปติดในบุญนะบ่ใจนะแต่เฮือนึกถึงเฮือจุ่มใจเฮาเนี่ย ด้วยผลบุญแห่งตานะบารมี ที่ทำกับทักขิณยบุคคล เมื่อพราหมณ์นี้ละโลกไปแล้วญาติโยมก็ส่งผลให้ไปเกิดในตระกูล ตระกูลผู้อุปถาของพระเถระในเมืองสาวัตถีพุ้นน่ะ ในวันที่เปิ้นเกิดเนี่ย หมู่ญาติได้นิมนต์พระเถระมาฉันอาหารที่บ้านโล ทันทีที่เด็กน้อยหันพระเถระเขาก็นึกจาดได้ว่าเออ ที่ตัวตัวเก่าเคยเกิดในตระกูลมหาเศรษฐี มาได้เนี่ยตัวเองได้เกิดมาในจาตินี้มาเป็นลูกเศรษฐีได้ก็เพราะพระเถระรูปนี้โล จำได้นะ บุญเก่ามีตัวเนี่ยโอ้วันนี้นับว่าเป็นบุญของเฮา เนี่ยทีนี้ ละอ่อนน้อยนี่ก็อยู่ในอ้อในในอ้อมกอดเนาะหมู่ญาติเขาก็อุ้มมากะ หมายจะเอามาตานให้หมายจะเอามาตานให้อย่างเขาเอาเอาลูกเอาหลานมาตานให้ตุเจ้าน่ะเนาะอ่าเอาอุ้มอุ้มละอ่อนน้อยนี่เข้ามาหาพระสารีบุตร ละอ่อนน้อยนี่ก็เลย ใจนิ้วเนี่ยเกี่ยวผ้า อ่ากำผ้าอยู่หั่นบ่ปล่อย อ่าหมู่ญาติหันอาการนี้อันก็เลย ก็เลยอุ้มละอ่อนน้อยนี่พร้อมกับผ้านี่เข้าไปเข้าไปหาพระสารีบุตร ละอ่อนน้อยนี่ก็ปล่อยผ้าผ้านี่ก็ตกไปแทบเท้าของพระสารีบุตร หมู่ญาติก็เลย กำผ้านั้นขึ้นมาถวาย แล้วก็ตั้งชื่อละอ่อนน้อยๆนี่ว่าติสสะ เหมือนชื่อเดิมของเปิ้นนะ ก่อนที่เปิ้นจะบวชเนี่ย ต่อมาติสสะอายุได้เจ็ดปี บุญที่เปิ้นทำไว้เก่าก่อนเต็มเปี่ยมเต็มที่เนาะ เปิ้นหันตุกหันภัยในการเกิดบ่อยๆในสังสารวัฏนี่เปิ้นก็ขอบวชเป็นเณร บวชแล้วก็ไปอยู่กับท่านสารีบุตรเนาะ ฝ่ายพ่อแม่ก็บ่ขัดข้องอะหยังยินดีอนุโมทนา เนาะอนุโมทนาที่ติสสะนี่จะไปบวชเป็นเณร ก็เลยเข้าไปหาพระเถระ ท่านก็ได้ถามเพื่อทดสอบกำลังใจว่าเออการบวชนี่มันยากนะ เมื่อต้องการก็ เอ่อต้องการของร้อนก็ได้ของเย็นนะไอ้นี่ เมื่อต้องการของเย็นก็ได้ของร้อน เธอจะอดได้ก็ หืมมันลำบากนะ ติสสะก็ตอบด้วยความมั่นใจว่าโอ้ผมอดได้ครับ ผมจะทำตามอาจารย์สอนกู้อย่างครับเนี่ย พระสารีบุตรเถระเจ้าเปิ้นก็เลยรับเป็นอุปัชฌาย์ บวชให้เณรวันนั้นเลย เมื่อบวชแล้วเณรก็เข้าไปบิณฑบาตในเมืองสาวัตถีด้วยในสงฆ์ที่เปิ้นเคยถวายทานท่านสารีบุตรด้วยความเคารพ โดยความบัตรณี ทำให้คนทั้งหลายฮักเณรนี่เนาะ โอ้เกิดความฮักความศรัทธาสมณเณรต่างก็จวนกันมาตานให้เณร ในช่วงฤดูหนาว สามเณรหันว่าโอ้พระสงฆ์นั่งหิงไฟก็งอกก็แงกสั่นงอนงอนงอน อ่าก็เลยได้นิมนต์ภิกษุหนึ่งพันรูป เข้าไปบิณฑบาตในเมือง แล้วแจ้งความประสงค์ว่าต้องการผ้าสำหรับภิกษุเอาไว้ห่มกันหนาว ขณะนั้นก็มีปัจจัยคนหนึ่ง หันว่าการทำตานนี่ บ่มีประโยชน์ มีเจตจะทำให้ทรัพย์หมดไป เออ ปัจจัยคนนี้ก็เอี่ยวเป่าประกาศห้ามคนจะไปตานเนื้อ ตานอย่างล่ำเหลือจะไปตานเนื้อไอ้นี่ อันนี้เปิ่นห้องว่าตึดกระแส แผ่หูตวาน แผ่หูตวานกับกำอู้อะเนาะตึดกระแสกระแสบุญ อย่างตุลุงทองว่า จะตกขึดนะไอ้เนาะ ตึดกระแส แผ่หูตวาน ลวานผนม ถมสมุทร ขุดธรณี คุยสมณะ อันคุยสมณะนี่เป็นสังฆเพศ โยมบางครั้งบางทีเนี่ยมินเมนะ สังฆเพศนะสเตือเฮาบ่ฮู้ กำยุกำแย่เนี่ยเอาไปเอามาสังฆเพศโดยที่บ่ฮู้ตัว โอ้ห้ามสวรรค์ห้ามนิพพานเนอ นะกำเมืองวัดตกขึด ตึดกระแส แผ่หูตวานลวานผนม ถมสมุทรขุดธรณีคุยสมณะ ความหมายอย่างใดก็ฟังแม่แรงบึดบ่ายสาม <laughs> เนาะบ่ายสามก็มาฟังก็เดี๋ยวเอาเรื่องเนนี้จบก่อน นายคนนี้ก็มาบอกคือคนว่าจะไปตานจะไปตานวะห้ามเปิ้นวะอันนี้ตึดกระแสรู้เนี่ย เนี่ยตานไปก็มีประโยชน์เอหรอ โอ้โดยบุญกุศลที่เนนทำ เออที่ไหนได้ทำเฮ้อเจ้าบ้านเจ้าเมืองเกิดความเลื่อมใสนะญาติโยมท่วมท้น ทันทีหันเนนนี่ โอ้ปากันรวบรวมผ้าจนครบหนึ่งปันผืน เนนก็เลยได้ผ้าก็เอาไปตานให้พระทั้งหลายหนึ่งปันรูปนั่น สมณเณรติสสะก็เลยเป็นที่ฮักของพระสงฆ์ทั้งหลาย เพราะมีลาภอันเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็มีบริวารห้อมล้อมนัก แต่สมณเณรเองเปิ้นก็บ่ยึดติด หาโอกาสบำเพ็ญเพียรภาวนา ปลีกตัวเองออกไปลำพังตั้งใจปฏิบัติจนบรรลุธรรมเป็นอรหันต์เจ็ดขวบ สมณเณรติสสะ นะญาติโยมทั้งหลาย เนี่ยชีวิตเต็มตั้งแต่อายุน้อย ท่านผู้ฟังเขาจะหันว่าชีวิตของเฮาลิขิตเองนะ บ่ใจดินฟ้าอากาศบ่ใจเทวดาบ่ใจพรหมบ่ใจอย่างนะชีวิตลิขิตเองได้ นะไผ่ทำแตนเฮาบ่ได้ เฮาปรารถนาจะฮื้อดำเนินชีวิตไปทางใดก็ขึ้นอยู่กับเฮาจะเลือกเอง จะเลือกทางใดทางดีก็ทางบ่ดีก็ นะเฮาก็พอเอาหนังเฮาจะเป็นพระเอกก็จะเป็นผู้ร้ายเป็นโจรก็เป็นตัวอิจฉาก็ เป็นไผญาติโยม วิสัยของนักปราชญ์บัณฑิตนี่เปิ้นจะพร้อมเนาะ ตั้งอยู่ในความประมาท มุ่งเพื่อที่จะทำกิเลสอาสวะให้หมดไปเสี่ยงไป หมู่เฮาเจ้าข้าศรัทธาทั้งหลายก็เหมือนเดียวกันตื่นมาอย่างที่บอกญาติโยมว่าตื่นมาก็ให้เป็นบุญ เจ้ามาก็ได้บุญแล้ว ตั้งมั่นอยู่ในความดี เพื่อสั่งสมบุญบารมีให้ยิ่งขึ้นไปยิ่งขึ้นไปจะไปย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาอันใด นะผลบุญเนี่ยจะเป็นพลวะปัจจัยเกื้อหนุนให้เฮาทั้งหลายได้สร้างบารมีสะดวกสบาย เนื่องจากบุญที่เฮาได้ร่วมสร้างกันมาในการก่อน เฮาควรจะรีบสร้าง ร่วมกันในจัดนี้ นะเพื่อไว้ญาติโยม ทุกคนบ่ฮู้ว่าจะอยู่เมื่อใดจะไปเมื่อใดการเวลาไล่กลเฮาไป ฉะนั้นญาติโยมบ่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถใด ยืนเดินนั่งนอน อย่าลืมอย่าลืม อย่าลืมว่าทุกลมหายใจเนี่ยเป็นบุญ นะญาติโยมทำใจให้หยุดนิ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นพลังบุญให้เฮาเนาะแปลงใจของเฮาให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสอยู่ตลอดเวลา ตีสี่กับสี่สิบเอ็ดนาที มันพวกเขามาว่าต่อเนาะศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลาย มันพวกเขามาว่าต่อในเรื่องราวของการปฏิบัติแต่วันพุธนี้อยู่ด้วยกันชั่วโมงเดียว อยู่ด้วยญาติโยมชั่วโมงเดียวแล้วชั่วโมงหลังวันพุธก็ ตีสี่ถึงตีห้าวันพุธวันการเป็นท่านสาธิต แต่แม่แรงเบิดก็ยังจะได้ปะกันอยู่เนาะ ต่อไปนี้ก็จะเปิดสาย ให้ญาติโยมท่านทั้งหลายได้โทรศัพท์เข้ามา อันนี้จะปันตาให้ญาติโยมที่ฟังร้อยสี่เนาะร้อยสี่จุดห้าศูนย์ฝ่ายหินเสียก่อน แล้วก็ ส่วนญาติโยมเมืองฝางก็จะไปน้อยใจเดี๋ยวเขาจะได้ปะกันตีห้าปุ่น ตีห้าปุ่นจะเป็นพระเจ้าห้าร้อยจัด ญาติโยมจะฟังก็ทางโซนสันปะตองแม่วางก็ลองไหลไปที่ ไหลไปที่สถานี อืมร้อยสามจุดห้าศูนย์พอเนาะ เอารับสายรับสายเจริญปอน อ่าจากตังใด
เจ้า
ฮะ จากตัง
สันทรายไม่ย่อย
สันทรายแม่ย่อย
เจ้าได้ยินชัดเจนเจ้าท่านพระครูเหมือนเหมือนทุกพ่อว่าตะกี้นั่นแหละ
อ๋อ เอ อ
ไม่ปรุงผมก็ได้ยินชัดจะดีเขาฟังกันจะหลาย
ชัดเจนดี อืมได้ยินอย่างนี้ก็ดีใจแล้ว
เจ้าสาธุเจ้าไว้สาเจ้า
ดี ใจแล้วที่เปิ้นยังไหลตัวมาหากันอยู่ นะ อนุโมทนา เจริญพร
ภาษาครับท่านพระครู
จากตังใด
แม่ภูขา
โอ้แม่ปูขาบ อันนี้เป็นอุบาสกลูกเจ้าเหมือนกันแต่อืม
ฟังตอนหมอสี่โมงเจ้า
เอ่อช่วงก่อนได้ฟังเนาะ
ก่อนมันมัน มันทอดฟ้าเลย
อืมนั่นก็ไหลมจับก็ฮะเดี๋ยวนี้เนาะเดี๋ยวนี้เป็นได้
เดี๋ยวนี้ใส่ดีละ
นั่นก็
กับสี่โมง
ไหลมจับนี่ อันใจว่าเขาเขาอยู่ที่หั่นเขาเปิดแหมกำมันจะชัดมันใจนะเขาต้องปิดเปิดแล้วก็ไหลแหมไม่ วิทยุ
ต้องไหลหามัน
นั่นต้องไหลแหมไม่มันใจว่าโอ้วันนี้เขาฟังที่นี่เขาปิดมันพุ่งเขาเปิดแหมมันจะอยู่ที่เก่ามันอยู่ละ อันนี้เขาเปิดแล้วก็ไหลเสาะหามกำอ๋อยินดีเนอ
บึ้งบึ้งท่าฟัง
เออเบิดนะ เบิดเอาตึดกระแสแผ่หูตวาน <laughs> บ่ายสาม
คืนคืนแล้วนั่นน่ะ
ฮะ
โอ้โห ยังคืนแล้วนั่นน่ะ
เออนั่นกะยังคุดนะเนาะ
เพื่อว่ามันดีกว่า
<laughs> มันดีหรอมันดีหรออืม
เพราะว่า มูนั่นน่ะว่าดีกว่า
เออนั่นกะ โมทนา
ถ้าฟัง
อ่า สาธุ ศูนย์เก้าเก้าแปดสามหกหกสามสองสอง ศูนย์เก้าเก้าแปดสามหกหกสามสองสองอ้าว ไผมีหยังจะอู้จะจากะจัดยม ถ้าฟังเก้าสิบแปดก็โทรได้ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า เก้าสิบเอ็ดก็ได้อันนี้ นะส่วนเอาฝางในอินดูเปิ้นอินดูเปิ้นเอาไว้ช่วงตีห้าปุ่น เปาะตังเวียงเป่าเป้าปุ่นก็ได้สเตียเปิ้นก็น้อยใจเปิ้นก็ใครโทรเวลานี้ล้อท่านพระครูนั่นนะก็ก็ตะกี้ก็ตึงปั่นให้ช่วงแรกหั่นละเนาะ ช่วงที่สองนี่ก็เดี๋ยวค่อยฟังญาติโยมที่เปิ้นฟังร้อยสี่นี่อีกได้ เจริญปน
ไปช้าเช้า
จากตังใด
ยองเนอะ โอ้ไข่โทรนะช่วยก่อนมันติดสักเลย
อืม โทรจากไหนก็ยาย
บ้านมะกอกเจ้าบ้านกอกก็สร้างนี่ค่ะ
อ๋อมะกอกป่าซางแม่ฟังสถานีไหน
บ้าน ร้อยสี่นะจ๊ะ
ร้อยสี่ก็ได้ร้อยสามน่าจะได้บ้านแม่
ไอ้ชัดจะดีจ้ะ
ลองไหลไปร้อยสามจุดห้าศูนย์พอเนอะ
เออมาจากมันก็ไม่วันมันมะกอก
อืมไหลไปไหลมากะไหลเสาะหากันกะเนาะ
เจ้า
อืมโมทนา
แล้วสาย
สาธุแม่เปิดวิทยุมันศูนย์กันไปหน่อย เจริญพร
ไว้สาครับ น้องเบี้ยวฟังอยู่ครับ
อ๋อน้องเบลอ๋อ
ฟังตั้งแต่ตู้ลุงทองมาแล้ว
อันกะ โอ้ลูกเจ้าเหมือนกันดูแดะ
ครับ โอ
หืม้
ไม่ใช่วัยรุ่นเพื่อนบอกฟังเนอะเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเพื่อนฟังกันหลายนะ
อืม วัยรุ่นฟังกันหลายเนาะ ติดตามฟังกันหลาย
ฟังกันหลาย โดยเฉพาะเรื่อง
อนุโมทนาแต๊ะ
โดยเฉพาะเรื่องสมาธินี่ม่วนนะโอ้โห
อื ม
ครับก็บอก
อันพวกก็มาฟังแถม
เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้กินข้าวเย็นมาประมาณสิบวันแล้วเด้อ
อืมดีกาโอ้ มันโล่งมันได้ได้บุญได้สุขภาพ
ปฏิบัติ โอ้เดี๋ยวนี้โล่งเนื้อโล่งตัวขนาดเลยสบายเนื้อสบายตัวมาก
น่ากิน ก็โล่งกาวะ กินผลไม้แต่นะจะไปจะไปหักกำเดียว
อ๋อผมกินแค่น้ำนะ
หัก เออนั่นกะกินผลไม้ให้มันตุ้นต้องก้อยลดไปผลไม้กาอย่างกาก็ได้
เดี๋ยวนี้กินแค่น้ำนะ
ก้อยลดกันหน่อยอืม
เดี๋ยวนี้กินกินมาสิบวันแล้วเนาะ
กินนมตัวอย่างน้อยก็มันจะได้กำเดียวมันจะลำบาก
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้สิบวันละโอ้โหครับ
ก้อยไป อืม โมทนาเนอ
วันวัน ไว้สาครับ
สาธุน้องเบล นี่เปิ้นเปิ้นนั้นอยู่ในเวียง เอาหลวงพ่อมานิดหลวงพ่อมานิด อ่าโห
ไหว้จ้า
โหมใจเสียครับเออเจริญปอน <laughs> จากตังใด
ไหว้จ้าเจ้า ห้วยไส้เจ้าห้วยไส้ในยา
ห้วยไซได้ยินทีก็แม่
ได้ยินดีเจ้า
ร้อยสี่นี่นะ
เจ้า
เบิดเมื่อแรงก็ลองฟังกันพร้อมกำจะได้ยินก็
ร้อยสี่ โอ้ฟัง ฟังจึงวันนะเจ้า
อืมแม่แรงก็ได้ยินอยู่เนาะ
เจ้าฟังเจ้า
เบิดเบิดบ่ายสามมาปะกันนี่เนอะ
เจ้า
เวลาบ่ายสาม
เจ้า
จะฟังเรื่องคึดนี่กันมั้ ตึดกระแส
เจ้า
แผ่หูตวาน
คึดกระแสเนาะ
วานถนมถมสมุทรคุดธรณีคุยสมณะ
ฟังเห็นเจ้า
โมทนา
เจ้า เจ้าไหวจ้า
อืม อามาละอันนี้หลวงพ่อมานิดของแต้แล้วนี่นะ
เออของแท้แต่กล่าวนมัสการถ้าอาจารย์นายกตะกี้ได้ยินแต่ว่าทางปุ้นเปิดได้ยินอาจารย์ครับ
โอ้ของแต้มาแล้วครับ ครับครับ
เออทางปุ้นเปิดจะได้เปรียบในการขึ้นไปหาขึ้นสถานีวิทยุที่ครับฟังการเทศน์อาจารย์เนาะ
อืมตั้งใดตั้งใด
การตั้งตั้งตั้งสัตว์ทองในกับเดือนนี้คือของอาจารย์กระจายไปตั้งปุ้นเก้าหนึ่งตรงนี้เก้าแปดในโมเนาะ
แน่ ครับ อืม
แต่ตั้งโซนตั้งหัวเขานี่มันก็จะหักได้ร้อยสี่ที่จะชัดเจนที่ทุกคนนั่นมันได้เลยครับ
ได้กะ
มันได้เลยเป็นอย่างอะจัดไหนก็ฟังหันได้
อืมก็กะฟังหั่นกะ เฮาได้นี่เฮาก็ฟังนี่กะ
จัดไหนก็ฟัง เออเออฟังได้ตอนนี้ก็ฟังตอนนี้เนาะ
อืม นั่นนะกะ
ฟังที่ไหนได้ยาอาจารย์ว่านะจ๊ะฟังไปให้กำลังใจไป
แม่นะ ครับ
โอ้ทุกทุกคนที่คนคนเสาะหาขึ้นใหม่ๆตอนนี้ก็คงจะได้ตีกันห้องแล้วเนาะ
อืม เข้าตีละสองติดนี่อยู่ตัวแล้วเหรออืม
ปรับปรุงกันไว้เนาะอาจารย์เนาะ เออจะ แม่นละแม่นละแต่ว่ายังถ้าอาจารย์โอ้ตะเกียเวลาเขาตั้งไว้ตอนนี้เออวันปลูกมันจะประแลดหน่อยก็ขยับให้หน่อยได้
อยู่ตัว ครับ ต้องปิดแล้วเปิดทำไม
ปิดเปิดทำไมอยู่ตรงใกล้ๆเมื่อ
เมื่อเปิดแล้วก็ไล่ทำไมนี่นะ
ครับครับ
นั่นกะเนาะ
ช่วยกันไปฟังกันไปเนาะอาจารย์เนาะ
อ่าครับ ครับผม
อันใดดีเก็บไว้ประพฤติปฏิบัติได้ก็เอาไป
อืม นะเก็บไปก้อนไก่
อันใดที่มันอู้เป็น ทำนองใครหื้อใครหัวก็ใครหัวกันไปเนาะ
อืมเอาละไว้อืม
ได้บุญจึงตั้งใจตั้งใจข้าวอาบน้ำนี่สบายเย็นมาจ้ะเนาะ
ผสมผสาน โอ้ม่วนนะแม่เจ้านี่นะโอ้
เออถ้า เออถ้าเอาใจฮ้อนก็ธรรมะเขาอาบเข้าไปเนาะ
หลง น่กะแน่นอนแน่นอน
สงบละบ่โลภบ่โกรธบ่หลงอย่างนั้นละเบาแล้วนะอาจารย์เนาะ
<laughs> สงบ <laughs> โอ้มีหยังคนเฮานะ
เออนี่
มีหยัง
ทำใจให้สบายสบายเหมือนปุยนุ่นที่ลอยอยู่บนอากาศ
อันนี้แน่นอนกะอันนี้แน่นอน
จับนมัสการท่านเจ้าเนอไหวสาเข้าอาจารย์ครับ
<laughs> สา พระสงฆ์เพิ่นฟังหลายอย่างหลวงพ่อ วัดเกตกะลามวัดลอยเคาะเนี่ยเพิ่นฟัง แต่เปิ้นก็โทรมาหลวงตุลุงพระครูวัด อ่าศาลานี่เนาะเพิ่นก็ฟังเนาะ พระครูโชติสุวรรณสอน เพิ่นฟังตลอดเนอะว่าเออครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ก็ฟัง เป็นกำลังใจเนาะอืม รับสายก่อนเจริญปอน เจริญปอน
ไหว้สาเจ้า
จากตังใด
<laughs> วัดทุ่งโป่งแม่จันสมเจ้า
อ๋อตุ้งปงแม่จันสมเราเงา
เจ้า
แม่จันสมมันฟังเก้าสิบแปดได้กับบ้านแม่
เจ้า
หืม
ฟังได้ชัดเจนเลยเจ้า
เก้าเก้าแปดจุดเจ็ดห้านะ
เจ้า
อืมพอเสียอิงหมูฮูแต่ก็
ฟังก็แม่
เสียอิงนี่
หลายเตื้อหมดตันเพื่อนเนาะตอนคนเฒ่า
แม่ อ๋อ แม่แรงเบิดลองฟังพอแม่แรงเบิดลองฟังพอเนอะ
วันนี้ได้เจ้า เจ้า
แม่แรงบ่ายสามนะเนาะ
เจ้า
อืม
แม่ฟังตลอดอ่ะเจ้า
โอ้ดีกา
เจ้าเจ้า
อ๋อยินดียินด
ไหว้สานะเจ้า
ี พองปนหูปก็จะไหลมา ในนี้ขยายพื้นที่มาโซนบ้านโฮงนี่ มามานักพ่องละ <laughs> ขยายพื้นที่มากำน้อย ได้หมอกบ้านโฮงเวียงหนองล่องนี่ก็พอใจ เอาเจริญปอนเจริญปอน
ไหว้สาเจ้าท่านพระครู
โอ้เสียงอยู่ในปุ่นเนาะแม่อยู่ตังใด
เจ้าเจ้าเจ้าได้ยินก็เจ้า
เออเอออีกา เอออีกา
ได้ยิน เจ้า
ได้ยินทีแล้วอยู่ตังใด
อยู่ปะคอยใต้เจ้า
ป่าคอยบ้านบ้านแม่ริมปุ่นกะ
ประเทศไม่ริมเจ้าอำเภอเมืองเนี่ยกะติดบ้านน้องไหม
หืม อำเภอ อ๋อ ป่าคอยใต้นี่ ปุเป็นอำเภอเมืองกะ
เจ้าอำเภอเมืองเนี่ย
อ๋ออาตมานึกว่าเป็นเป็นอำเภอแม่ริม
แต่มันไกลตัวเมืองไปแถมหลายกิโลอ่ะ
แต่ก็เข้าหน้าศาลากลางกูเนาะ
เจ้าเจ้าไปทางห้วยดึงเข้าอ่ะอยู่คนละลายวัดโสภณารามอ่ะ
เข้าปุ้นทะลุ เออมัน อ๋อคนละลายถนน อืมได้ยินทีก่อนนี่
เจ้า ฟังตลอด
ร้อยร้อยสี่นี่กะ
เจ้า เจ้าฟังร้อยสี่นะ
อ๋อร้อยสี่
ได้ยินทีเลยเนาะชัดเจนดีเนาะ
ป่าคอยใต้ ชัดเจนกะเบิ้นแมลงกับมาปะกันเนาะ
เจ้าขายครัวหรอขายครัวเอาวิทยุไปโดยละเดียวเนี่ย
บ่ายสาม ใครครัวด้วย เออดีกะ
ขายข้าวนึ่งข้าวสารอยู่กลางปะคอยใช่ไหมเนาะ
เออ เออ อ๋อยองไว้ฟังไปอวบอวบอยู่ฮะเนาะ ฟังไป
เจ้า
ม่วนไป
เปิดมาซื้อครัวเปิ้นถามถามว่าโอ้ยาย
อืมอืม
บ้านก็ฟังเหมือนกันแน่หมู่ตั้งสันตายแต่นี้นะเปิ้นก็ฟังใจเฮาลอง
อ๋อ พวกก็ฟังนะ
เจ้ามันฮ้อนๆเฮาก็ฟังไปตัวมันจะได้เย็นใจด้วยเนาะ
เออก็ดี เออเออเออเย็นเป็นญาติธรรมเนาะ
เจ้า
อ๋อเป็นญาติธรรมกันรู้นี่แต่
เจ้า เจ้าถ้าไปลำพูนนั้นแม่จะได้ไปแว่ลำพูนวันนั้นก็ได้ไปวัดของนั้น
อืม อ่า
พระธาตุดอยน้อยวัดของตุลุงอ่ะ
เอาไว้เป็นยังกะ เป็นยังเป็นยังเนอะ เอาเอาโล่งๆก่อนมาเป็นยังก็ตึงวันนี่ก็ตึงไปเอี่ยวหาตึงวันดู
เจ้า <laughs> เจ้าเจ้า
เออ โมทนา
ไหว้สาเจ้า
สาธุ
เจ้าเจ้า
ศูนย์เก้าเก้าแปดสามหกหกสามสองสองเจริญปอนรับสายเออหลุดไปแล้ว มาใหม่ตีสี่ ห้าสิบสี่นาทีเหลือเวลาแถมหกนาที แต่เดี๋ยวถ้าเข้าตีห้าก็พักเหตุกรรมเข้ารายการในเครือข่ายขึ้นสีขาว เข้ารายการแล้วก็ ว่าไปแหมชั่วโมง ตีห้าบนจะเป็นพระเจ้าห้าร้อยจัดเนาะ รับสายก่อนเจริญปอน
นมัสการเจ้า
จากตังใด
ฮะ
จากตังใดยายพรกะ
เจ้า
ยายพร
กดจะเมื่อรุ่นแรกนะใช่
อืม รุ่นแรกเลย <laughs> กดรุ่นแรกมาได้รุ่นสองเฮ้ยแต่
ได้รุ่นสอง
<laughs> ยายพรล่วงก็แดงสันกำแพงเจียงใหม่ ยายพรร้องวัวแดงฟังชัดก่อนยายพร
เจ้าชัดชัด
ตื่นกี่โมงอ่ะเฮ้ตื่นกี่โมง ตื่นมากี่โมง
เออเจ้า สามโมงละ
สามโมงแล้วเออ แล้วแม่แรงแม่แรงบูดก็มาปะกันนี่นะ
เจ้า
บ่ายสามนะ
สามโมงละ
เอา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 สี่หมายล่ะสี่หมายไว้ละกะ
นี่ยังจำเลย
จำแล้วบอกเอออีกอะ ขึ้นบนหน่อยนะเนาะไปทางขวาหน่อยนะแต่
เจ้าเจ้า
จำเลขดีๆ ขึ้นสูงแหมหน่อยหนึ่งศูนย์สี่ จุด
หนึ่งสี่
ห้าศูนย์เออนั่น
หนึ่งศูนย์สี่นะ
หนึ่งศูนย์สี่เนี่ย เนาะ โมทนายายพร ยายพรร่องวัวแดง
เจ้า
แล้วเดือนหน้าจะตุลุงยองเพื่อจะมาวันพัดแถมวันอีนะ
เจ้าไหว้สาเจ้า
อืม เจริญปอนอยู่ที่ไหน
อยู่ห้วยปะตองตำบลแม่โป่งเจ้า
อ๋อป่าตองแม่โป่งดอยสะเก็ด
เจ้า ห้วยห้วยบ่อตองเจ้าห้วยบ่อตอง
บ่อตองอ๋อ
เจ้า ตำบลแม่โป่งเจ้า
บ่อ อ๋อแม่โป่งดอยสะเก็ด
แม่ เจ้าเจ้าแม่ฟองคำติ๊บแก้ว
เอออีกา
เจ้าฟังตุลุงตึงวันนะเจ้า
แนะนำตัว อืมได้ยินได้ยินป้อยดีก่อป้อยดีก่อ
เออ เจ้าป้อยดีเจ้าชอบม่วนฟังตึงวันตึงวันเจ้า
เออ ม่วนดี แม่ฟองคำอายุเท่าใด
เออ อายุได้เจ็ดสิบสามแล้วเจ้า
เจ็ดสามฟังกันมาเมินละกะ
เจ้าฟังมาเมื่อแล้วเจ้าม่วนดีเจ้ามีสาระแล้วก็มี
อืม ม่วนดี
เจ้ามาชอบเจ้าเจ้าธรรมะธรรมโมเจ้า
<laughs> เอ
<laughs> ม่วนดีเจ้าชอบไปวัดไปว่า
อ ตื่นกี่โมงแล้วเนอะ
เจ้า
ตื่นมากี่โมงลุกกี่โมง
เจ้า เจ้าสามสามโมงเจ้าก็สองโมงปลายฟังตึงวัน
อืม แม่แรงได้ยินวะแม่แรง
แมลงนี่บะตันเจ้าเต็กหมดบะตันเจ้า
เออเออโอ้โอ้ถึงว่าฟังชัดก่อ
ฟังชัดเหมือนกันเจ้าแต่แต่โทรบะตันเจ้า
ดอยสะเก็ดนะ อ่าเบิดลองโทรเนอะ
เจ้า เจ้าเจ้าไฟสาเจ้าเจ้าเจ้า
บ่ายสามนะ บ่ายสามก็มาปะกัน
สาธุสาธุเจ้า
ยินดีอันนี้แม่ฟองคำ เจริญปอนสี่โมงห้าสิบเจ็ดละ ตีสี่ห้าสิบเจ็ด
เจ้าค่ะพระครู
อ๋อจากตังใด
แสงคมเจ้า
อ่าแม่สุทัศน์ฟังคลื่นหยัง
ฟังร้อยสี่เนี่ยเมื่อเจ้าเนี่ย
โห
ไหลโซ่หาไปทุกขึ้นยากเมื่อกี้
ร้อยสี่ได้ เขาก็ไหลก็ฟังนี่กะร้อยสามก็ได้เหรอ
อัน
รุจิสมบัติเนี่ย
มันอย่างไรของวิทยุนี่นะมันดังปิติปิติ
มันก็เปลี่ยนใหม่เหียกะอันจบข่าว <laughs> เอออันกะเปลี่ยนเหียอืมเมินแล้วก็ซื้อหลายปีแล้วก็
เออถ้าจะได้เปลี่ยนใหม่ เมื่อมันตก
เอ
อ่ะ
อนั่นนี่มันเมื่อยนี่โอ้มันเมื่อยนี่มัน
เพราะว่าจะตกเนี่ย ถ้าตกอะไรอ่ะเออจ้ะ
โอ้ มันมันสาหัสละมันทางในมันเคลื่อนย้ายไปละกะ เนาะ
จ้ะค่ะ
อืมโมทนา
จ้ะมันถูกเนาะเจ้าสาธุ
นะสาธุเอาละขออนุญาตได้ลา ศรัทธาตัวเองก่อนเอาเอาเอาไปต่อกันตีห้าญาติโยมสันปะตองไม่วางอย่างนี้นะจะไปน้อยใจ ก็เดี๋ยวเราไปปะกันตีร้อยสามจุดห้าศูนย์ตีห้าแปดสิบเก้าจุดห้าศูนย์ของลุงดมตัวเนาะ อย่างใดเวลาบ่ายสามก็ใจเย็นๆเนอะ <laughs> ลุงดมเพิ่นกำลังเคลียร์เวลาอยู่ ญาติโยมตะวาก็มีตังใดบะขุนหวาน บะขามหลวงบะขุนหวานกิวแลบ้านแม่ป้อนนานจันเขาโอ้ บ่ได้ยินนะบ่ได้นี่เออเป็นอย่างเป็นอย่างไอ้เนาะ ก็ได้บุญจัดจัดสรรเฮือเป็นอย่างแปลงใจจุ่มจุ่มแปลงใจจุ่มจุ่ม เอาละลาไปก่อนพักกำเดียวก็มาปะกันฟังไลนี้ไปไหนเตื้อสวัสดีสำหรับสถานีที่ฮับตึกตีห้าเนาะขอบคุณอนุโมทนาเจริญพร